ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนตอนนี้ลุงก็ มาที่รถแล้วนะคะ ที่พักสวยค่ะอ๋อจากนี้ นะที่พักโรงแรมไม่มีอาหารเช้านะคะมีค่ะมีค่ะ แต่ไม่รู้ลุงช่างจะทานหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็เห็นลุงช่างสตาร์ทรถแล้วนะคะ ก็ต้องรอค่ะนะรอนะไม่รู้จะทานหรือเปล่าเนาะ ลุงช่างไม่ถนัดทานข้าวตอนมื้อเช้านะคะ อมมันบ้านโฮไปแต่เด้ง
ฮะ
อมบ้านโฮไปแต่เกิดมันโฮไปปรึก
อ๋อ
สงสัยลุงช่างจะไปทานข้าวที่วัด
ทานข้าวเช้าหรือยังยังครับผมคาดว่าคงจะไปทานที่วัดเลย
แกไม่ถนัดแกไม่ถนัดเนาะ นะคะ
ที่โรงแรมเขาจะ
ว้าโอ้โหยัดในด้วยวันนี้ โอ้ ดู ดูนะฮะ FC โอ้วันนี้ยัดในยีนด้วยนะฮะหล่อเกล็บเลยนะพี่น้องเหมือนเด็กนะเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยนะฮะ นู่น นู่นไม่เห็นบอก นั่นไงโอ้โหยีนนะยีนเกล็บเลยเกล็บ
อ่ะเฉลยแล้วนะฮะ หลายท่านถามมาว่าห้อง
<laughs> นี่นะ
นะห้องที่ลุงป้าพักคืออะไร
เอาโอ้โห <laughs>
ห้องที่ลุงกับป้าพัก
เนี่ยเสือก็แต่งหล่อนะวันนี้เสือก็แต่งหล่อนะ
คือห้องหมายเลข
อ่ะ
516 นะครับผม
อ๋อเสือเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
หมายเลขที่ลุงช่างกับป้าสวนผักพักคือหมายเลข516นะฮะอยู่ติดกับห้องพี่เสือคือ514
วันนี้คิดว่าจะทะลุเป้าหมายไหม
ทะลุนะฮะ
ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้คือต้อง ทะลุเป้าแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ให้กับวัดโคกสมอเท่านั้นนะครับยังเหลืออีกไม่เยอะนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เราลืมไปว่านะครับเมื่อตอน เมษายนที่ผ่านมาคือช่วงสงกรานต์เขามีผ้าป่าไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม จ้ะ
นะครับนี่ก็เลยลดลงจาก 700,000 ที่เราพูดกันอยู่ทุกวันทุกวันนี่นะฮะเหลือ 390,000
เหลือ 390,000
นะฮะ
เหลือแค่ 390,000 เท่านั้นโอ้โห
ตอนนี้นะครับ เหลือแค่ 390,000 เราติดต้นกันมาแล้ว 165,000
ค่ะ โอ้โหมี FC นะ
แล้วก็เรา
อ๋อมีคนถามว่าใช่ลุงพลไหม
มี FC โอนเข้าวัดไปแล้วประมาณ 150,000 ตอนนี้เท่ากับว่าเราได้ประมาณ
นะคะค่ะ เนี่ยมี FC มาทักทายนะ
320,000แล้ว
สวัสดีค่ะนะ
ยังขาดอีกแค่ 70,000 นะครับวันนี้
จ้ะเขาทักทายว่าใช่ลุงพลไหมมาทำอะไรนะคะลุงบอกว่ามาพระป่า
ยังขาดอีกแค่ 70,000เท่านั้นนะครับ ชำระหนี้สงฆ์ให้กับวัดโคกสมอสำเร็จ
นะวันนี้นะคะลุง โอ้โหดูฮะยีนฮะยีนฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้อง
ยัดในยีนนะฮะเหมือนวัยรุ่นเลยฮะ
ช่วยกันนะฮะ อย่างสุดกำลังของตน
เนี่ยนี่ลุงช่างก็เป็นพนักงานรถนะฮะ FC ทั้งขับด้วยทั้ง <laughs> เอาลุงไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นตรงถุงมันจะมีถุงอยู่
ปิดจ็อบ เพื่อ หยุดเพื่อ อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ทุกอย่างสิ้นสุดนะ
เตรียมสูตรนะคะเตรียมสูตรนะวันนี้จะใส่สูทด้วยนะคะ น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเตรียมรถนะคะ โอ้วันนี้แต่งหล่อมาก
แล้ว
นะคะพี่น้องเรา
ใครก็ตามไม่มีสิทธิ์มานอน
โหหล่อมากเลยนะวันนี้เสือก็หล่อไม่แพ้ลุงเลยเนาะ
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่มองไม่เห็นหรือมองเห็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เราจะได้ แสดงสิทธิ์ของเราว่าเราเป็นคนอยู่ห้องนี้แล้ว
ยายรึงอุ่ย ยายรึงอุ่ย
เรื่องสมมติว่าเราไปนอนโรงแรมที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีสองเตียงแล้วนอนคนเดียว
ที่พัก เออเออ เออ
เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามารบกวน
เออเออต้องทำยังไง
ก็ให้เอาเงินไปวางไว้บนเตียงนั้น
บอกว่าฉันซื้อแล้ว
เนี่ยเป็นของของฉันเป็นสิทธิ์ของฉัน
เออเธอไม่มีสิทธิ์มาอยู่
ใครก็ตามที่นะอยากจะมารบกวน
นอกเหนือ เออเออ
ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่
เออ
ห้ามเด็ดขาด
แสดงว่าเมื่อคืนเสือก็นอนอยู่สองเตียงใช่ไหม
ก็เลยพูดไปเลย
เออ
นี่ห้องนี้เป็นของเสือพาไปใครหน้าไหนก็ตามห้ามเข้ามายุ่มย่ามห้ามเข้ามารบกวนห้ามเข้ามานอนห้ามเข้ามาเด็ดขาดทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นแล้วก็พูดแบบนี้ไป
เออเออ เออ เออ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 
ก็ทำตามที่เขาพูดกันในเน็ตนะ
เชื่อหรือไม่เชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ <laughs> ไม่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเออทำอย่างนั้นทุกครั้งเลย
เราจะสบายใจใน
เออ
FC นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่นะมีส่วนร่วมในการชำระหนี้สงฆ์ให้กับวัดโคก
นั่นแหละ
จบคลิปที่เสือพาไปนะคะที่
สมอในวันนี้นะครับ เขาบอกว่าการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยจะทำให้ท่านหมดหนี้นะฮะแล้วก็จะมีเงินไหลนองทองไหลมานะไม่ขาดมือแล้วก็จะ
ค่ะ อืมอืม
เกิดสภาพคล่องนะในเรื่องของนะการเงินนะในอนาคตไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะวันนี้นะฮะเป้าหมายของเราคือปิดหนี้ให้กับวัดโคกสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคาดว่านะยังเหลืออีกประมาณสัก
อืม
70,000 กว่าๆนะครับ
อืม
นะครับ คือโอนเข้าบัญชีวัดเนี่ยประมาณ 150,000 กว่าๆนะติดต้นการของเรา 165,000 รวมกันแล้วประมาณ 320,000 หนี้ 390,000 ก็เท่ากับว่ายังเหลืออีกประมาณ 70,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีเวลาตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงประมาณ
ค่ะ
10 โมงเช้านะฮะ
ค่ะ
กำหนดในการถวายพระป่าคือประมาณ 10 โมงเช้าก่อนที่จะมีการถวายเพลพระนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะฮะร่วมบุญอ้าวมีคนขอเลขบัญชีแล้ว
อ่ะ 019
อ่ะป้าไทยบ้านถือกล้องให้หน่อยเสือจะ
อ้าว
อาจจะโชว์
อ๋อจะโชว์ใช่ไหม
จำได้อยู่แต่ว่าจะโชว์
จะอาจจะโชว์จะโชว์
อยากจะโชว์ให้ FC เห็นนะฮะ019 982 982 552 552 434
อ่าอ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง
434นะฮะ
อ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ
FC ฟังเด้อ อืม
เลขบัญชีวัดโคกสมอนะครับผมนะครับ 019 982 552 434นะฮะธกส.จะเป็นเลข12ตัวนะครับคุณผู้ชมนะฮะธกส.เป็นเลข
อืม
12ตัวนะครับ นะท่านใดจดไม่ทันก็เดี๋ยวจะนะแช่ให้แบบ
ทันไหมคะทันไหม ตอนนี้นะคะลุงช่างก็
โอ้
ตื่นมาโอ้ คนสวยมาแล้วโอ้โห
โอ้ย
เอ๊ะวันนี้เขาลืมเราเปล่าเขาจะจำเราได้ไหมจำป้าแอนได้ไหมลูก จำได้ไหมลูกจำเดี๋ยวปานอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวขอภาพนิ่งค่ะ โอ้โห
เธอมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเธอ
ในชุดสีชมพ
โอ้โหดู
ู
สวยพอเขาสวยปุ๊บเขาลืมเราหรือเปล่านี่
น่าดู รักจัง
เอ้ย
ขนมตะไคร้ปานเมื่อคืน
ไหน ลืมเสือยังลืมเสือยัง
นางกับเบ๊ะอ้าว
ลืมเสือยัง ลืมเสือยังนี่นอนกับเบ๊ะบ่
ลืมเราแล้ว
โอ้ดูเปียผมด้วยวันนี้ เอ้ยเปียผมด้วย นะห่อผ้าเอ้าก็เขาติดผ้าเนาะไปแล้วไปแล้วนู่นนะคะ
กับพี่เสือนะสำหรับน้อง
ลุงช่างแต่งตัวหล่อมากเลยนะคะวันนี้โอ้โหสูท
มีน้อยนะฮะแต่น้อยในวันนี้
ยีนนะคะเต็มที่เลยนะวันนี้
ช่วงเช้าอยู่กับแอน
ป้ายัดในด้วยนะคะวันนี้
อยู่แค่อยู่กับแอนแฟมิลี่นะฮะพอทานข้าวเสร็จตอนที่เราออกจาก
นี่นะคะ
โฮมสเตย์ที่คอนสา
นี่โอ้โห
ก็เลือกเสือกลับไป
หล่อเท่เลยครับพี่น้องมาแล้ว
ไป พูดข้ามจนมาถึง
ลุงจะทานข้าวไหม
ที่โรงแรม
ลุงจะทานข้าวนะคะ
ก็เลยเลือกเป๊ะต่อ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะคะ
มี
หล่อเท่เลยนะพี่น้อง
ครับ ป้าติดยังไม่รู้นะ ไอ้เปรี้ยวลงมายัง
อ๋อยังค่ะ ไปป้าไทยบ้านมาป้าไทยบ้านโฮบายโฮบาย นะลุงช่างก็จะทานข้าว นะ ไป นี่นะคะ โน่นนะคะมินน้อยนะคะมินน้อยตื่นมาก็อยู่กับสาวปานเลยนะวันนี้น่าจะเกาะสาวปานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ วันนี้ปานวันนี้จะอยู่ปานหรือจะอยู่กับเบ๊ะ นะคะก็เรามาดูข้าวนะคะข้าวนะ นี่มีอะไรทานรับประทานนะคะ FC นะเดี๋ยวเราไปดูอาหารเนาะนะคะ โอ้มีผลไม้ด้วยนะคะมีผลไม้ด้วยนะคะข้าวต้มนะคะ นี่นะคะ มีกาแฟนะคะมีขนมปังโอ้เรากินขนมปังปิ้งก็ได้ด้วยนี่ นะกับผลไม้นะคะ นะคะตอนแรกนึกว่าแต่ลุงช่างไม่ได้ทานข้าวเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ